สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิปสักหน่อยเพราะว่า พรุ่งนี้เป็นวันเกิดผม ลูกศิษย์ก็น่าจะ มาค่อนข้างเยอะ เยอะไหมคุณกัน
มาเยอะค่ะพ่อ
เนอะ มาเยอะ เพราะว่าเรามีการจัดแจกของ60 ชุดใช่ไหม
จ้าพ่อ
ให้ชาวบ้านแถวนี้นะฮะ แล้วก็
เลี้ยงเด็กนักเรียน
เลี้ยงเด็กนักเรียน นะครับ ขอบคุณคุณกันก็ จัดการเรื่องพวกนี้หมดเลย ก็ คอยดูแลผมนั่นแหละฮะ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาแสดงธรรมสักหน่อยนึงนะเอาเนื้อหน่อย ผมเขียนหัวข้อมาประมาณ3หัวข้อ นะฮะ หัวข้อแรกก็คือสิ่งที่ผมบรรยายธรรมเนี่ย เป็นเรื่องสมมุติและปรุงแต่งทั้งหมดเลยนะฮะ ผมไม่ได้จดได้จำนะฮะ พูดไปแล้วกันแล้วไป มันไม่มีอะไรนะฮะ ผมจะบอกเราไม่ต้องไป อะไรกับมันมากมาย มันไม่มีอะไรหรอก ความคิดเป็นเรื่องปรุงแต่งนะฮะ คำพูดคือสิ่งสมมุติ นะครับ จริงเท็จ ก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะฮะ ทุกคนย่อมรู้ตัวดี สิ่งที่ผมมาพูดเนี่ย มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายนะฮะ ผมแค่ต้องการสื่ออะไรบางอย่างให้คุณรู้ว่า ทุกคนเป็นพุทธะเป็นพุทธะอยู่แล้ว มีพุทธเจ้าอยู่ในตัวเองทุกคน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ตถาคต นี่เองฮะ ก็คือตถตา เป็นเช่นนั้นเองห้ามไม่ได้ คอนโทรลไม่ได้ ไม่มีรูปแบบการปฏิบัตินะฮะ <coughs> หัวข้อต่อไป ทุกวันนี้คนถ่อยมัน เยอะ ต่างคนก็อ้างพุทธเจ้า แต่วิธีไม่ใช่นะฮะ วิธีไม่ใช่ ที่พากันไปทำอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ วิธีมันไม่ใช่ จิตวิญญาณเขาอยากอิสระหลุดพ้นนะฮะ เขาอยากอิสระหลุดพ้น แต่พวกคุณ นักปฏิบัติทั้งหลายก็ไปสร้างวิบากให้ตัวเอง สร้างตัวรู้ขึ้นมาเป็นเกราะคุ้มกันเหนียว นะฮะ เป็นเกราะคุ้มกัน ตัวทิฏฐิมานะภายในนะฮะ นี่แหละเป็นที่มาของ หลงธรรมนะฮะ สร้างตัวรู้ขึ้นมาเป็นเกราะคุ้มกันมานะ เรียกว่าตัวเก่งแล้วเชื่อว่าเป็นปัญญาพากันหลงทางหมดนะฮะ ติดกระดุมผิด ตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ย มันไล่ยาวเลยนะฮะ กลับมายาก นะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ การบรรยายธรรมหรือการสอนธรรม ของผมนะฮะ ไม่ว่าจะพูดทาง YouTube เนี่ย หรือเวลาเทศนาสอนลูกศิษย์เยอะแยะนะฮะ มานั่งฟังเนี่ย <coughs> ผมสอนต่อหน้าลูกศิษย์แบบสดๆ เหมือนผมพูดอย่างเงี้ยสดๆ คนฟังก็บรรลุธรรมได้นะฮะ ผมไม่ได้เอาความจำความคิดหรือเอาตำรามาสอนนะครับ มันแกะออกมาจากหัวใจ มันออกมาจากปัญญาภายในที่ผมตรัสรู้ วิธีการสอนของผมจึงไม่เหมือนใคร แตกต่าง เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะฮะ ทุกวันนี้มันมีคนก๊อปปี้ผม เอาคำพูด และเอาวิธีการของผมไปอธิบาย และเอาคำพูดของผมไปสร้างวาทกรรมเพื่อลาภสักการะ สุดท้ายแล้วก็สอนให้คุณไปปฏิบัตินั่นทำนี่เหมือนเดิม พวกคุณที่ฟังก็แยกแยะเอาแล้วกันนะครับ พวกนี้มักอ้างว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้านะครับ พวกเนี้ย ผมถามหน่อย พุทธเจ้าสอนแบบนี้เหรอ พุทธเจ้าสอนแบบนี้เหรอ พุทธวจนะมีการสอนแบบนี้เหรอ นะฮะ นี่คือภาษาดิบๆ นะครับ พุทธเจ้าสอนจริงๆ แบบในสมัยพุทธกาลนะครับ พระองค์เทศน์สอนสดต่อหน้าเลย หลายรูปแบบวิธีการนะฮะ <coughs> อย่างเช่น สอนองคุลิมาลพายะ ฮะ สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ พระไตรปิฎกเขียนขึ้นทีหลัง หัวใจแก่นธรรมคำสอนมีอยู่นิดเดียว อันนี้ความจริงนะฮะ มันมีอยู่นิดเดียว เราถูกควบคุมด้วยภาษาสมมุตินะฮะ <laughs> ถูกควบคุมด้วยสิ่งที่เขาเขียนขึ้นทีหลัง เดิมทีมันไม่มีอะไรนะฮะ ทุกอย่างถูกคิดปรุงขึ้นมา เป็นเรื่องสตอรี่ทั้งหมดนะฮะ ผมต้องการสื่อให้คุณเห็นว่า คุณคิดอะไรวันๆหนึ่งอะ ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นได้ เดิมทีมันไม่มีอะไร ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ อย่าไปหาอะไร สิ่งที่หาก็คือความคิดของคุณเองนะฮะ ความจำของคนเอง มันปรุงแต่งและให้คุณรู้ทุกอย่าง แล้วก็หลง ผมบอกผมไม่มีปัญญาแบบนั้น ปัญญาแบบความจำ ความคิด ผมพูดธรรมะ ผมพูดแล้วทิ้งไปเลย ผมพูดออกไปเลย ผมยังไม่รู้เลยว่า จำไม่ได้เลยว่าผมพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ย ไม่ผวนกลับนะฮะ พูดแล้วก็แล้วไป ได้ยินเสียงตัวเองจบ เพราะมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรก คุณไม่เข้าใจกระบวนการของรูปนามกายใจนะฮะ ถ้าคุณเข้าใจเห็นแจ้งกับมันแล้วคุณจะกลายเป็นคนฉลาดแล้วคุณจะไม่หลง มันไม่มีแบบที่คุณคิดหรอกดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนะฮะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพุทธเจ้าบอกอย่างนี้เหตุปัจจัยมันอยู่ที่เราหมดเลย นะฮะ เราต้องจบที่เรานะฮะ อย่าไปหลง อย่าไปหลงทาง อย่าเชื่อว่าต้องปฏิบัติอย่าเชื่อว่าต้องฝึกสติฝึกสมาธิเท่านั้น อย่าเชื่อต้องบวชหรือต้องสวดมนต์เยอะๆหรือต้องทำอะไรก็ตามแต่เพียรมากๆพิจารณาอย่างโยนิโส นมัสการ พิจารณาแบบไหนวะผมถามหน่อยครับ การพิจารณาโยนิโสมันก็คิดเอานั่นแหละ ก็พุทธเจ้าบอกว่ามันเหนือสมมุติเหนือภาษาเหนือการปรุงแต่งเหนือความรู้สึกนึกคิดปัญญาตัวนั้นน่ะ แล้วคุณเอาความคิดไปปรุงแต่งเพื่อให้มันเข้าใจ เอาตัวตนไปปฏิบัติกระทำให้มันเกิดสภาวธรรม นั่นหรือคือเส้นทาง นั่นเป็นเส้นทางของโยคีและก็ฤาษีสมัยพุทธกาลเส้นทางพุทธเจ้าก็คือการสอนตรงพูดกันตรงๆเจาะลงไปที่หัวใจ ทำลายอวิชชาจิตดวงนั้นน่ะ ผมบอกเลยมันกลัวผม ผมรู้พฤติกรรมมันทั้งหมดฮะไอ้จิตเนี่ย ผมเรียกมันว่าปรสิต ฮะ มันควบคุมกระบวนการทางจิตวิญญาณหมดเลยนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยความหลงความมืดบอดของเรานั่นแหละ เราหลงอยู่เราเลย เป็นอย่างนั้น ต้องรู้แจ้งเห็นจริงไม่มีจิตจักรวาลไม่มีจิตเดิมแท้หรือไม่มีจิตอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุตินะฮะผมจะบอกไม่มีนิพพาน นั่นคือภาษาวาทกรรม เป็นสตอรี่สร้างขึ้นมาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปเชื่อว่ามีอยู่จริงนะฮะ คุณต้องวางคุณต้องเห็นภายในของคุณให้ได้ว่าเดิมทีมันไม่มีอะไร ห้ามคิดเอานะคำว่าไม่มีอะไรเมื่อไหร่คุณคิดเอาเมื่อไหร่คุณก็จะตกเข้าไปในหลุมพรางกับดักของสังขารแล้วเมื่อไหร่คุณไปปฏิบัติคุณจะไปติดที่สภาวธรรมหมดเลยคุณออกจากสภาวธรรมไม่ได้ ฮะ มันเป็นกับดักของกิเลส นะครับมันจะเกิดตัณหาความอยาก แล้วไอ้มานะภายในลึกๆอ่ะเขาเรียกว่าสังโยชน์เบื้องสูงเมื่อมันมีมานะมันไปสร้างตัวรู้ขึ้นมาไง มันก็จะเป็นตัวนี้แหละมันเป็นตัวเหนียวเลยยางเหนียวเขาเรียกว่ามานะพอมันมีมานะมัน ภายในน่ะมันเก่ง นะครับมันมีตัวมีตน มันฟุ้งซ่าน มันเลยมีตัวอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน นะครับ แล้วก็พากันไปปฏิบัติเพื่อจะเอารักษาไอ้ตัวฟุ้งซ่านนั้นไม่ให้มันฟุ้งซ่าน <laughs> คุณไม่เข้าใจพฤติกรรมของมัน ผมนึกบอกว่าคุณได้คอยรักษาสติให้มีสติ 100% นั่นแหละเพราะไปด้วยความอยากมันทุกข์ไหมล่ะ นะฮะ มนุษย์เราต้องเข้าใจ เข้าใจทั้งหมดขบวนการที่มันเป็นมันไม่เที่ยงในตัวมันเองนะ ขันธ์ห้านะคุณไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน คุณไม่ต้องหาที่อยู่จิตว่างจิตเดิมแท้ดูจิตดูอะไรมันหลงหมด หรือฝึกสมาธิไปนั่งอะไรหลงมันหลงทำไปเสียเวลามันไม่ใช่เส้นทาง เส้นทางคือปัญญาปัญญาตัวนี้ไม่ใช่การคิดหรือจำเอานะฮะปัญญามันต้องลงใจนะฮะ เมื่อไหร่ปัญญาลงใจคุณจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคุณจะมีสติขึ้นมาเองคุณจะมีสติแบบ พระอริยะขึ้นมาเองมีสมาธิขึ้นมาเองนี่ไงฮะใจคุณจะเข้าสู่ความสงบเกิดองค์อุเบกขาขึ้นมาฮะ ภายในน่ะผมกำลังพูดเรื่องภายใน นะฮะ มันต้องเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก่อนมันถึงจะเกิดญาณปัญญาเข้ามาตรัสรู้ในตัวเอง นะครับ และการที่จะไปสอนคนอื่นต้องตรัสรู้ธรรมทั้งหมดนะฮะแบบผม หรือในพุทธเจ้าสมัยพุทธกาล คำพูดของผมผมเทศสอนคนเนี่ย อย่างเมื่อ2 วันที่แล้วในบ้านป้าตุ๋ยเนี่ย หลุดเลยนะฮะแค่คำเทศเนี่ย นะฮะแล้วก็หลายครั้งที่ผมเทศสอนคนละหลุดต่อหน้าเนี่ยเข้าใจพลิก นะทำลายความมืดบอดภายในสว่างเลย นี่แหละฮะอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของจริงไม่ใช่มานั่งขี้คุยลวงโลกไม่ใช่แบบนั้น ผมไม่เคยสร้างสตอรี่อะไรเลย ผมทำด้วยหัวใจ นะฮะ ผมไม่ใช่นักยูทูบเบอร์ต้องไปเกาะกระแสคนดังนะฮะคนนู้นคนนี้ ผม พูดธรรมะมาตั้งแต่ผมยาวๆผมผอมตั้งแต่ล้มเหลวในชีวิตเนี่ยมันทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสมัยก่อนนะแต่ผมก็สู้มา สู้จากหัวใจจากการตรัสรู้ธรรม เดี๋ยวตาไปส่งลูก นั่นแหละฮะ มันเป็นเช่นนี้เอง เขาถึงบอกว่าอย่าประมาทในธรรมนะฮะอย่าคิดว่าตัวเองรู้ตัวเองแน่ถ้ารู้จริงแน่จริงต้องสอนคนเอาปัญญามาสอนสอนแบบพุทธเจ้าอย่าพาเขาไปทำบาปทำกรรมเลย อย่าพาเขาไปปฏิบัติอะไรที่มันผิดทางเลยนะฮะ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปส่งหลานที่โรงเรียนก่อนนะฮะหลานน้อย ก็แม่ไม่อยู่แม่ไปทำธุระ นี่แหละฮะชีวิตที่มันต้องรับผิดชอบ ผมต้องดูแลตอนนี้ องค์กรผมมันเริ่มใหญ่ขึ้นมันมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนที่เห็นคุณค่าเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแบบ อุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่เห็นความสำคัญ อันนี้ผมพูดจากหัวใจเลยนะฮะ เพราะทุกคนก็เป็นลูกศิษย์ผมนั่นแหละ <laughs> ผมถึงบอกว่าเดินตามทางอาจารย์วิทย์เนี่ย ไม่มีวันหลงทางโอเคครับเบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ 098 341 8644 อ.อิสระ หรืออาจารย์วิทย์สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำแล้วหลังจากวันเกิดผมก็มีงานปลดล็อก แล้วก็ ผมก็จะขึ้นกรุงเทพ เพื่อไปบรรยายธรรม อบรมสัมมาทิฏฐิหลังจากนั้น การปลดล็อกก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับโอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะฮะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ หมดละเดี๋ยวต้องไปส่งหลานงั้นผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะฮะ